แกทำงานคุณครูโอริโกะยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
แล้วส่งอาทิตย์หน้าไหม
โอเคได้
วันอังคารเนาะ
แต่มันเยอะมากเลยนะ
ยังไม่ทำเลยยังไม่ทำเลย
เออเนาะ
ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ฮะอะไรนะ พูดจริงเหรอ
เป็นอะไรอะแก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยายเราอะ
เป็นไรเหรอ
ยายเราหายตัวไปอะ
เป็นไรนะ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวไปตามหาด้วยกัน
งั้นเรารีบไปตามหายายกันเถอะ
ป่าเรารีบไปกันเถอะ
ยายยายอยู่ไหน
ยาย ยายอยู่ไหนยาย
ยายแล้ว
เจอไหมวะ
เจอไหมแก
เออนั่นดิ
หาต่อก่อนนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราหาช่วยกันใหม่
นานแล้วทำไมยังไม่เจอเลยอ่ะ
เราไม่ไหวแล้วแก
ไม่เห็นวี่แววยายเลยอ่ะ ไปตรงนั้นกันเถอะ
เออไปตรงนั้นกันเถอะ
แกยังไงยายฉัน นี่ ยายมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ เองคือใคร ก็ฝ้ายหลานยายไงยายจำไม่ได้หรอ
ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็หายายแกเจอแล้ว
นี่คือโรคความจำเสื่อม เริ่มจากลืมสถานที่ เวลา และชื่อบุคคล
แล้วเราจะเอาไงกันต่อดีอ่ะ
ส่วนใหญ่อาการของโรคนี้ยังรักษาให้หายขาดไม่ได้ แต่ยังรักษาอาการบางประเภทให้หายได้ นั่นไงปฏิทิน วันนี้เรามีกิจกรรมให้คุณยายเล่นนะคะ คุณยายอันนี้คือวันอะไรคะ
32 เมษา
บางทีความทรงจำอาจเลือนหาย แต่สิ่งที่เราทำให้เขารู้สึกดีได้คือความรัก
ยายลองอ่านดูสิ
วันนี้วันที่เราอยู่ด้วยกัน
โรคนี้ไม่มียารักษาให้หายขาด แต่เราช่วยชะลอได้ด้วยการฝึกความจำซ้ำๆ เช่น การดูปฏิทินบ่อยๆ
แสดงว่าเราต้องอยู่กับยายบ่อยๆ และช่วยฝึกความจำให้ยาย